โอ้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมี
อะไรนะ
เจ้าของร้านนะคะ ที่เป็นเจ้าของร้านอายุน้อยร้อยล้าน <laughs> วันนี้เรามาดูรีวิวนะคะวิกผมผู้ชายนะคะ จากลูกชายพี่ป๊อปเปิ้ลเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงคลิปเรียวให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ จริงๆน้องเขารีวิวเขาใส่วิกให้ดูเรื่อยๆอยู่แล้วแหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช่องทาง YouTube หรือว่าช่องทางแบบ Facebook ช่องทางไหนก็ตามที่เป็นของร้านพี่ป๊อปเปิ้ลนะเนาะพอดีวันนี้วันวันหยุดวันอาทิตย์นะเนาะเขาก็มาที่หน้าร้าน หลังจากที่ซักผ้าชุดนักเรียนอะไรเสร็จหมดแล้ว ก็มาช่วยงานแม่ที่ร้านนะคะ ก็จะมา แนะนำวิธีการใช้งานนะคะ วิกผมชายให้กับทุกคนอ่า
คืออะไร วิกไง
อ่าคือวิกอ่ะว่าไป
หลายคนสงสัยไงคือวิกใช่
วิกใช่วิก
เอาเอาผมจริงมาทำเปล่าไม่ใช่ผมปลอม
เป็นเส้นไหมชนิดพิเศษ เราสั่งทำอ่ะคือไหมมันจะทนมากเลยนะ เป็นไหมเฉพาะนะเหมือนผมจริงเลยใส่มูสเปรย์เจลอะไรได้หมด อ่ะอันนี้หวี
เหมือนผมจริง
คือไม่แตกต่างไม่ไม่แตกต่างจากผมของของน้องสักเท่าไหร่นะคะทุกคน คือเส้นไหมของร้าน Pople Wigs อ่ะจะเป็นเป็นเส้นไหมอ่าชนิดพิเศษไหมพรีเมียมอ่ะสระได้รีดได้นะคะ แล้วก็ใช้ใช้ได้นานด้วยนะคะ
โอ้ อันนี้อันนี้วิกไอ้นี้เส้นผมของหัวหุ่นมันจะมีขรุขระ ลูบไปแต่นี้ลูบไปปุ๊บมันเรียบ
เหมือนผมจริงเลย
ไม่มันมันเรียบไปเลย
อืมไม่มันขึ้นอยู่กับตัวตัว
มันก็ดี มันเรียบไปเลย
ทรงที่เขาใช้งานด้วยนะ
ดีนะเรียบ มันดูเนียนดี
งานสวย
ไม่เชื่อลองไปจับดูใช่ นะก่อนอื่นก็ นี่ อะไรเนี่ย เขาเรียกว่าช่องริบบิ้นไงใช่
มีไว้ทำไมเหรอช่องริบบิ้น
มีเอาไว้เกี่ยวตะขอ เดี๋ยวผมให้ดูตะขอแป๊บนึงผมหาก่อนทรงนี้ก็จะเป็นทรงแบบ เซอร์ๆหน่อยนะก็ไม่เซอร์หรอกก็เรียบร้อยอะเนาะ แต่แค่ยาวใช่ไหม
อืมมันจะเป็นแบบว่าเหมือนวัยรุ่นนะเขาก็ชอบยาวๆหน่อย
อันนี้ก็จะมีตะขอมาให้นะครับแล้วเราก็เกี่ยวเข้าไปตามขนาดหัวเลย เดี๋ยวผมขอว่าเวลาเกี่ยวสักคู่ เดี๋ยวนะ เวลาเกี่ยวก็ถ้าแน่นไปก็ ไอขยายออกนะอันนี้คืออันนี้คือปรับปรับหลวม อันนี้คือปรับแบบอะไรนะแบบ
ปรับขนาดรอบหัวตามตามไซส์ของตัวเองเนาะอืม
อันนี้ปรับตามรอบหัวตามไซส์ตัวเอง
หัวเล็กใหญ่ก็แล้วแต่ตัวเองเลย
ถ้าถ้าเล็กเด็กก็ใส่ได้นะใช่เด็กเด็กใส่ได้
ใช่ สามขวบขึ้นไปแต่ได้วิกร้านเราอ่ะ
สามขวบขึ้นไปใส่ได้
ใช่
เจ๋ง เอ้ยหลายคนเป็นเวลาใส่วิกนะ เป็นมากแบบแทบทุกคนอะถ้าคนที่ใหม่ๆ มันจะมีจอนให้ สองฝั่ง เดี๋ยวผมหาจอนอีกฝั่งหนึ่งก่อน นี่อันนี้ใช่ไหมใช่จอนไหมนี่เห็นไหมจอนจอนก็คือตรงนี้ นะ นี่ นี่เวลาเวลาเราใส่เนี่ยสองฝั่งก็คือ อันนี้เราใส่ของใส่คนไปเลยไม่ต้องใส่หรอกหุ่น
อืม หล่อกว่าเยอะเหรอ
เอาง่ายๆ เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นผมผมไว้หน้าม้าไง ผมไว้ทรงผมผมยาว
ผู้ผู้ชายต้องใส่เน็ตปะหรือว่าใส่ได้เลย
ถ้าสำหรับผมผมก็ไม่ใส่อะนิดอะ
คือถ้าผมไม่ยาวมากก็ไม่ต้องใช้เนาะเพราะว่ามันก็แน่นอยู่แล้ว
อันนี้คือแน่ใจนะว่าไม่ยาวมาก
หล่อ
อันนี้ไม่ยาว อันนี้สั้นๆเราเราก็
นี่วัยรุ่นนะคะกำลังวัยรุ่น
ดันขึ้นไปเลย
สวมเลย
โอ้โหมิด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 
ว้าว มันสามารถตัดได้นะเนี่ย
เราก็ดึงจอน อื้อหือ
อืมหนึ่งจอนซ้ายขวา
โอ้ ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งนะ การที่ไว้ทรงผมยาวเกิน มันทำให้ผมจะจามตลอดเวลา
<laughs> ก็ดึงขึ้นดิ
เริ่มละ
ดึงขึ้นให้มันพอดี
ดึงดึงขึ้นมันก็จะไม่ไม่
โอ้ยทำไมเธอสวยอะเอาไม่ใช่หรอ
ดึง ดึงขึ้นมันก็จะไม่เนียนนะ
เออใช่ก็ใส่ให้มันดูวัยรุ่นอะ
ตอนนี้คือไม่มีกระจกตอนนี้ไม่มีกระจก
อ๋อเดี๋ยวหาให้แป๊บนึง
มองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น นะ ก็จะเซตทรงยาก แต่มันจะใช้สัมผัส
สัมผัสที่หก
สัมผัสที่ร่ำเรียนมา เอาล่ะนะ นี่ โอ้ยทำไมยาวมากเลย
ไม่ไม่ต้องยกไปดูดูผ่านตัวตรงนี้เลย
ทีดิม
เดี๋ยวไปหากระจกสวยๆมาตั้งให้โอเคไว้ตรงนั้นแหละโอเคโอ้ยหล่อเลยอ่ะ อือหือ
ทรง สุดยอด
ข้างหลังมันเท่มากเลยนะตัวเนี้ย <laughs>
แอะเข้าไป
เซตดีๆทำดีๆ
เนี่ยนะครับ จะบอกให้การไว้ผมยาวมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือถ้าคนที่เขาไม่ชินมันจะแบบ
<laughs> เสยสิ ใส่ได้
เสียยังไงเสียแบบนี้เหรอ
แล้วแต่เซตได้หมดอ่ะเหมือนที่เราดูวัยรุ่น
โคตรเท่
วัยรุ่นเขาใส่กันอ่ะ มันเท่นะทรงเนี้ย
โคตรเท่
อืม